ตอนพี่สี่สิบเนี่ยพี่เริ่มรู้สึกว่าตัวเองแก่แล้วนะ
เพราะ ค่ะ มันเหนื่อยง่ายเหรอพี่หรือ
เหนื่อยง่ายหลับง่ายไม่ใช่หลับง่ายคือนอนแล้วหลับนะนั่งไหนหลับนั่นไปทำงานก็หลับในรายการก็มี
อืม มันก็ไม่ค่อยดีนะอย่างงั้น
ก็ใช่ไงก็เลยดับเขาเรียกว่าเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยดีแล้ว
ค่ะ
นะครับพอดีช่วงหนึ่งก็โชคดีไปเจอเบญจออยล์เข้า
อืม ๆ
แล้วก็อย่างที่บอกคือว่าเราเริ่มรับประทานมาตั้งแต่ตอนอายุสี่สิบเก้า
ค่ะ
ปรากฏว่าทานแล้วมันดีขึ้นดีขึ้นตอนนี้พี่รู้สึกว่าพี่หนุ่มกว่าตอนอายุสี่สิบบ้า
อืม โอ้โฮ มันรู้สึกตื่นเช้ามาแล้วมันแบบว่าสดใสกระปรี้กระเปร่า
โอ้ยจริงจริงจริงพอตื่นเนี่ยปกติเวลาตื่นมันจะงัวเงียใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวนี้พอตื่นมาปั๊บปึ้งในสารสกัดของซีเคอร์มินเนี่ยมีสิบชนิดมีอะไรบ้าง
ค่ะ
เป็นสมุนไพรเป็นสารสกัดจากธรรมชาติทั้งสิ้น
อืม
มีงาม่อน
อ๋อค่ะโอ้
งาดำ รำข้าว
อืม
มะพร้าว
โอ้โฮ
ถั่วดาวอินคา
โอ้
น้ำมันปลา
อ ยังมีอีกไหม
น้ำมันกระเทียม
นี่
สารสกัดจากพริกไทยดำสารสกัดจากขมิ้นชันและ flaxseed oil เป็นยังไงความจำโอ้โห
ค่ะ โอ้โฮ โอ้ นี่ สุดยอด เมื่อกี้ส่วนผสมไม่ได้ดูสกริปต์
อ่า ไม่ต้องอ่านใช่ถูกต้องนะฮะ
เออ ค่ะ
คือสิบชนิดนี้จะดูแลคุณยังไง
ค่ะ
ร่างกายผมพูดให้ฟังนิดนึงนะครับท่านผู้ชม
อืม
คนเราเวลาที่เราเริ่มมีชีวิต
ค่ะ
เติบโตมารับประทานอาหารเนี่ยมันจะมีการสะสมของไขมันในหลอดเลือดตั้งแต่เด็กตั้งแต่เป็นหนุ่มสาวแล้ว
อืม อืม ค่ะ
แต่ตอนนั้นสุขภาพเราแข็งแรงร่างกายเรายังดีมัน burn ออกไปหมด
จ้ะ
การตกค้างจึงไม่มีเพราะฉะนั้นเมื่ออายุมากขึ้นร่างกายเริ่มเสื่อมมันตกค้างมากขึ้นเรื่อยๆมันทำให้ขัดขวางการดูดซึมสารอาหารที่เป็นประโยชน์รวมทั้งออกซิเจนที่จะไปเลี้ยงเซลล์อวัยวะและสมอง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ร่างกายเสื่อมเร็วกว่าปกติ
อื ม
สารสกัดเหล่านี้เข้าไปช่วยทำให้เส้นเลือดของเราสะอาดเลือดไม่หนืดไหลเวียนดีเอาสารอาหารไปเลี้ยงร่างกายเลี้ยงเซลล์ได้เลี้ยงสมองได้เลี้ยงหัวใจได้ร่างกายก็กลับมาดูแลตัวเองให้แข็งแรงขึ้น
โอ้ โอ้โฮ